สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดกลุ่พระสกุลลำพูน
ครับ
พระ อะไรนะ
พระอุปคุต
พระอุปคุต
พระอุปคุตครับ
พระอุปคุต
ในความครอบครองของอาจารย์นิรันดร์ มีนิรันดร์สีเงิน กับพิการณพระสิทธิ์
มาสตอน
ครับว่าพระชุดนี้มีความเป็นยาอย่างไงครับพี่ณพสิทธิ์ครับ
หยิบสอง
อ่ะ
ให้อาจารย์ให้อาจารย์ให้อาจารย์
พระชุดนี้ก็พบเจอที่จังหวัดลำพูนครับ
ครับผม
ก็ มาชุดเดียวกันกับ พิมพ์แม่จาม
ครับผม
แล้วก็มีพระศิวลี
ครับผม
แล้วก็จะมาพร้อมกับ
พ
พระพุทธรูปครับ
ครับผม
ระบัวเข็มเหรอ
ก็มาที่พระบัวเข็ม
จะมีใต้ฐานนะจะมีใต้
ครับ
ที่
ฐาน
มีพิมพ์ที่อยู่ใต้ฐาน
ใต้ฐานจะเป็นพิมพ์ของพระแม่จามแล้วก็พระอุปคุต
ครับผม
ก็พระอุปลีเดี๋ยวพระศิวลี
พระศิวลี
อาจารย์พระเราเล่าเรื่องพระอุปคุตก่อนพระอุปคุตมีกี่พิมพ์ทั้งหมดที่อาจารย์เจอ
ก็ที่เจอมาในมีพิมพ์เดียวครับ
ครับผม
พิมพ์จกบาทเขาเรียก
ครับ
จกบาท
สภาพตอนที่มาเป็นไงอาจารย์
ก็นี่แหละมาสภาพนี่เลยมาเป็นชุดเดียวกันมาที่เดียวกันครับกับพระพุทธรูปนะครับเพราะว่าก็จะมี
ครับ ครับผม เดี๋ยวอาจารย์พลิกให้ดูด้านต้นด้านก้นหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับ
ใต้ฐานก็คือหลักฐานเรามีแบบนี้เราไม่ได้มีแม่ทีมแต่มีหลักฐานที่อยู่ใต้ฐานของพระพุทธรูปนะครับ
อาจารย์ผมยกถูกไหมผมยกถูกไหม
นี่นะครับ
ถูกไหมหน้า
ต้องกลับอย่างนี้ไหม
ไม่ต้องกลับอาจารย์อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ
ต้องกลับสิฮะ
อ๋ออันนี้ได้
อันนี้ถูกนะโอเค
เนี่ย
ครับผม
ครับ
อาจารย์ชี้ให้ดูนิดนึงครับ
นี่ครับอันนี้คือพระอุปคุตนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นพิมพ์พระนางจามทีวีครับผสมกันเนี่ยก็มีพระอุปคุตกับ
แปะไว้ใต้ฐานองค์พระ
แปะไว้ใต้ฐานขององค์พระ
ครับผม
พระอะไรนะพระบัวเข็ม
พระบัวเข็ม
ครับผม
พระบัวเข็ม จริงๆพระสกุลเนี่ยเอกลักษณ์ก็จะมี สนิมออกดำๆเม็ดสีน้ำตาล
ถ้าต้องสองแล้วเป็นน้ำว่าน
ครับผม
ครับพระนี่ก็คือน้ำว่าน เอกลักษณ์อีกหนึ่งที่เป็นของสกุลลำพูน
ครับผม
มีคราบน้ำว่านขึ้น มีเม็ดดำๆบางคนก็ เคยสงสัยว่าบางคนอาจจะพูดเรื่องเม็ดเนี้ย ไม่มีในสกุลลำพูนจริงๆครับ
ก็จะได้มาพร้อมกับพระบูชานะครับเนาะทั้งพระรอดก็มีใต้ฐานทุกองค์ก็จะมีพระรอดด้วยพระนี่
มีพระรอดบางองค์ก็จะเป็น อันนี้พระผงสุพรรณหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ใช่ผมสุพรรณ
อันนี้มี
อันนี้พระรอดก็มีทุกชุดเหมือนกัน
พระรอดอันนี้ชุดนี้มีพระรอด
ครับ
จะมีพระรอดก็จะมีทุกองค์ครับใต้ฐานจะมาพร้อมกับพระ
นี่ครับ
เป็นพระที่มียุค
เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะครับอาจารย์ลองฟัก หันให้ดูทีละองค์นะครับสัก 4-5 องค์นะครับ
พระอุปคุตนี่ก็คือเป็นความเป็นมาของพระอุปคุตตั้งแต่ยุคของพระเจ้าอโศกนะครับ
ครับผม
พระเจ้าอโศกมหาราช มาคือในด้านพุทธคุณในด้านปราบมารโชคลาภ
ครับผม
ว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็ เห็นแล้วที่ องค์นี้ไม่ได้ล้างองค์ที่ล้างก็ดูเนื้อสวยมากครับเป็นเนื้อเดียวกับพระรอด ในองค์นี้ผมล้างแล้ว ถ้าเนื้อออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นพิมพ์ที่ สวยงามครับ
แกงเป็นหินนะครับน่าแกงเป็นหินนะอาจารย์
แต่เป็นหินเหรอ
เป็นหินสิครับ
เป็นหินเลยครับ
แกงเป็นหิน
เป็นหินไม่ใช่เนื้อดินแล้ว
ครับ ครับ
เนี่ยดูฟัง
เนี่ยแล้วเคาะใกล้ๆข้างล่างเนี่ย
เป็นหินฮะไม่แตกครับ
ไม่แตกหรอ
ไม่แตกครับ
พระจามข้างหลังแตกไหม
ไหนครับ
ที่จริงถ้าเรา
ก็แกงเป็นหินหมดเลย
ครับผม
เปรียบเทียบองค์ที่เนี่ยอันนี้พระแม่จามในกลางนะครับดูแล้วก็เนื้อเดียวกันครับ
เนื้อเดียวกันฮะ
ครับ
พิมพ์เนื้อเดียวกัน
เนื้อเดียวกัน
ครับผม
โอเค พบมาที่เดียวกันเนาะเพราะ
มาที่เดียวกัน
อันนี้ยังเนาะสุริยัง
ไอ้นั่นเอาก็ได้
นี่นะครับพระอุปคุตกรุลำพูนนะครับแต่ไม่ขอบอกนะครับว่ามาตรงไหน
ครับเดี๋ยวจะมี
ครับ
เดี๋ยวไม่มีที่เดี๋ยวไม่มีซื้อไม่ได้แล้ว พอรู้ที่มา
<laughs>
นี่นะครับ มาเป็นไหหรือมาเป็นอะไรยังไงครับ
อืม เขาน่าจะเขาไม่เอาหายให้เราอ่ะ
เขาไม่เอาไหให้เรา
ครับเขามาแต่ส่งมาช่อฟ้าใส่เป็นกล่องมาให้
ห่อมาให้
ครับใส่เป็นกล่องเลยครับมาทีก็หลักพันขึ้นอ่ะผมได้พระแต่ละครั้งนะครับ
ได้ครับพี่นภสิทธิ์ได้พี่การได้พามาแต่ละครั้งเยอะขนาดไหนครับ
ก็หลักพัน2,000ชุดก่อนก็มา5,000กว่าองค์ก็เก็บไว้ เป็นพระรอดแต่พระรอดนี่มาเยอะ
ครับผม
พระชุดนี้ผมได้มาไม่เยอะ
พระเล่าที่ออกคลิปไปแล้วเนี่ย พี่การเป็นไงบ้างครับ ได้รับความนิยมขนาดไหน
โอ้เยอะครับ
สายไหมครับ
ครับผม
สายไม่
สายไหมรับไม่ทันเลยว่า
ส่วนมากก็ขาที่คนได้พระผมไปเนี่ยทุกคนจะตอบรับมาดีหมดเลยครับ
ครับผม
ท่านใด
ทุกคนจะดีใจ
ที่รับโทรศัพท์ไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีโทรมาซ้อนกันที่นี่รับไม่ทันงงไปหมดละ
รับไม่ทัน
ครับ
ครับ
แต่เราก็ดีใจที่ คนที่เช่าไปแล้ว ก็กลับมาเช่า
มีใครเดินทางมาเช่าเพิ่มไหมพี่อาจารย์นิรันดร์
มา มีครับมีมาถึงที่ก็มีในเขตใกล้ๆก็มา
ครับ
ที่จะมาก็ยังมีอีกหลายท่านที่จะมา
ครับผม
ก็คุยกันไปแล้วก็จากมาบางทีเรามาที่นี่เราจะมีหลักฐานให้ดูว่าพระเรามายังไง
ครับผม
ไม่ใช่ว่าไปหาเก็บมาที่ไหนก็ไม่รู้ก็มา ลงช่อง TraiThep Channel เอาไปลงขายนี่ก็ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่มีครับผม
อาจารย์เป็นกรรมการตัดสินของใครบ้างอาจารย์พูดถึงด้วยเคยไปตัดสินงานของใครบ้าง
ใช่ อ๋อ เยอะครับ
โกอัน
ใช่แน่นอนครับโกอันไปเปิดบ้านพักเครื่อง
เปิดบ้านพระเครื่อง
ครับ
อาจารย์สุรพลสารไม้สัก
ใช่ครับคุณการ อนุรักษ์พุทธศิลป์ก็ไป
ครับผม
ในชมรมหลายๆชมรมก็ไปก็ยังไม่อยาก ก็ไม่อยากเอาเอ่ยชื่อ หลายๆที่แต่ว่าเมื่อก่อนนี้รับทุกอาทิตย์
ครับ
สมัยก่อนที่อยู่กรุงเทพนะครับ
ครับ
ครับ รับทุกอาทิตย์งานประกวด แต่แค่ผ่อนช่วงนี้แหละโควิดมานี่แหละ
ครับผม
ก็เลยเงียบหายไปบ้าง
หยุด
หยุดเพราะว่าเขาไม่ให้ประกวด
เขาไม่ให้ประกวด
เขาไม่ให้ประกวดรัฐบาลห้าม
หลังงานนี่ก็มีติดต่อกันพอสมควร
ก็ติดต่อกันครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวลองจับพุทธคุณพระชุดให้ดูหน่อยหน่อยใช้ลูกดิ่ง
ถ้าลูกลิง
ไอเรื่องการจับพลังพุทธคุณนะครับ
เดี๋ยวผมจำให้ อาจารย์ถามมาเลยกันเดี๋ยวผมจำให้
ถ้าใครเชื่อไม่เชื่อคนไม่เชื่อนะครับคุณอยู่ส่วนของคุณ
อืม
ผมจริงอะผมจะจับพลังแบบนี้
เดี๋ยวให้อาจารย์นิรันดร์จับแบบลูกดิ่งพี่นะพระสิทธิ์ผมชอบแสดงท่าทาง
โอเคได้
อ่า
นี่นะครับ
โอเค เอาผมแสดงท่าทางก่อนเดี๋ยวค่อยถาม
กลุ่มที่จับลูกดิ่งนะครับมีหลายกลุ่มนะหลายคนนะครับ
เดี๋ยวผมแสดงท่าทางให้ดูก่อนแล้วค่อยจับถามว่า
แสดงท่าทางก่อน
ท่านใช้ฤทธิ์ไปด้านใดบ้างเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อันนี้เราจะจับพลังพุทธคุณพระ
อุปคุตจกบาท
จกปาก
จกบาท เนื้อเป็นหินเลยครับแรงเลยครับ
เคลียร์พื้นที่ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เดี๋ยว บางทีไอการจับพลังเนี่ยบางทีพระดึงไป
เอาเรื่องครับ
เนี่ยนะครับ คือไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับทำให้ดูนะครับสายจับพลังเขาจับกันแบบนี้นะครับใครที่ชอบหัวเราะคนอื่นนะครับ
เอาเรื่องครับ
อย่านำคลิปนี้ไปเปิดไปด่าผมในคลิปนะด่าไว้ในนี้ถ้าก๊อปปี้ไปนะครับ ผมตามไปฟ้องทุกที่นะครับนี่ เดี๋ยวจะดู
พระองค์นี้น่าจะไม่ 100% น่าจะ 50% ไม่ถึงกับแรง
ทำไมที่การบอกว่า 50%
ก็พลังดูจากพลังของท่านเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมลองถามรุ่นเอกดูว่าจริงไหม
เดี๋ยวให้อาจารย์นิรันดร์ถามลูกดิ่งเดี๋ยวถาม
ไม่เพราะว่าทำไมถึง 50% เพราะว่าการสร้างพระเนี่ยท่านอธิษฐานจิตหรือว่าเอามวลสารที่มาผสมในองค์พระเนี่ยครับ บางองค์ก็เป็น 100% องค์ก็ 50% แต่นี่เป็นศาสตร์ที่ผมสื่อสารท่านเนาะ
ครับผม ครับผม
แต่บางคนก็คิด ก็อาจจะนึกไม่ถึงทำไมผมต้องคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ผมดูจากพลังงานที่เกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมลองถามดูกันนะ
ลองทำดูเพราะว่า
พี่ให้ผมลองถามดูกันแล้วกันว่า
ที่จริงอ่ะพระเครื่องที่เดียวกันในพุทธคุณ
ครับผม
ต่างกัน
ต่างกันนะครับ องค์ใดองค์หนึ่งอาจจะความแรงไม่เท่ากัน
พระองค์นี้พุทธคุณ 100% ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ 100% ไม่ใช่พระองค์นี้พุทธคุณ 50% ใช่ไหมครับ ว่าแล้ว 50% เพราะพลังงานขึ้นไม่เต็มที่
ครับผม
ที่จริง 50% นี่ก็แรงครับก็
แรงนะครับ แรงสำหรับ
ถือว่าแรง
แค่ 20% 10% นี่ครับเพราะคน ที่ไม่มีบารมีพอก็ยังใช้ไม่ได้เลยครับ
ใช่ที่จริงอ่ะพระต้อง พุทธคุณต้องเหมาะสมกับ บุญบารมีของแต่ละคนด้วยเพราะว่าจะได้
แต่ละคน
บางคนได้รู้แต่ว่าอยากได้แรงๆ เอาแรงมากก็ไม่ดีครับไม่ดีกับเรา เอาให้พอเหมาะกับตัวเรา เอาในพุทธคุณเนี่ยประมาณเนี้ย 50% ลงไปแต่บางคนก็ 100% ได้
ครับผม
สูงๆแรงๆได้
อาจารย์ลองหาองค์พระอะไรก็ได้มาดูผมจะเช็คว่าตรงกันไหม
เดี๋ยวเนี่ยอาจารย์ลองอาจารย์ลองจับลุกคือศาสตร์เรื่องการจับพลังนะครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ภูดิตมาช่วยอธิบายให้คนเข้าใจ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ผู้ดิตมา
คลิปตัดไปนะครับอาจารย์ภูดิตจะมา ก็
อาจารย์จะถามเกี่ยวกับเรื่องด้านพลังของท่านไหมว่าใช้ด้านไหนไหม
ได้
เอาพี่เทพช่วยคิดหน่อยให้ผมถาม ว่าจะใช้ไปด้านไหน
ถ้ามีพุทธคุณด้านเมตตา ให้ไปเดินหน้าข้างหลัง
ไม่ถามว่าท่านมีเมตตาไหมให้
ท่านมีพระคุณทางเมตตาหรือไม่
มีไหม
ท่านมีพุทธคุณด้านเมตตาหรือไม่ครับพระอุป
ครับ
ถ้ามีท่านจะเดินหน้าถอยหลังถ้าไม่มีท่านจะใส่ซ้ายขวา
คุตองค์นี้
ครับ
เอาแค่นี้ง่ายดีครับ
เอานิ่งๆก่อน เหมือนมือเราไอ้ดิ้นอยู่จะมีคน ว่าทำไมมือดิ้น พระอุปคุตองค์นี้มีพุทธคุณด้านเมตตาไหมครับท่าน มีครับ
อาจารย์ถามเลย
พระองค์นี้พุทธคุณเด่นไปทางด้านใดครับ นี่เด่นมากเลยแรงมากด้วย อันนี้คือพุทธคุณ อันนี้เป็น ปราบมารเหรอ เดี๋ยว
อาจารย์ต้องถามโดยตรงสิเอาเข้าประมาณไหมเดี๋ยวเราจะสับสน
เดี๋ยว ขอท่านแสดง
ใช้ด้านประมาณไหม
พุทธคุณ ปราบมารแสดงลักษณะพุทธคุณของปราบมารนะครับ
สำหรับรายการทีวีที่ปากไม่ดีนะครับ
ขอให้ท่านแสดงลักษณะของ
ก็คุณไปมาทำคลิปเองแล้วคุณมาวิพากษ์วิจารณ์เองนะครับ
พุทธคุณในด้านปราบมารหน่อยครับ
โปรดอย่านำคลิปของช่องผม และช่องมูเตลูไปด่าไปแสดงนะครับผมฟ้องวินาทีละ 10,000 นะครับ
ครับเด่นมากก็คือปราบมาร
ครับผม
อุปคุตพระอุปคุตนะครับ
ครับผม
นี่คือเด่นมากเลยปราบมารใค
ครับ
รมีมารผจญอะไรต่างๆก็หาพระอุปคุตไปแขวนคอนะครับ
ครับผม
เด่นมาก แรงมากด้วย
พุทธคุณเด่นมากและแรงมากนะครับ
ใช่เด่นมาก
แค่ความจริงอ่ะ
เกี่ยวกับปราบมาร
แค่ 20% ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับสำหรับปุถุชนคนธรรมดาที่ไม่ได้ฝึกทำเลยอ่ะเอาไปใช้เนี่ยครับแรงมาก
ใช่ อันนี้
หา
บางทีลูกเด็กเนี่ยผมไม่ได้เรียน ศาสตร์ว่าบางทีแสดงลักษณะพุทธคุณผมยังจำได้ไม่หมดแต่ต้องมาถามดูก่อนว่า ท่านเฉียงไปด้านขวางแบบนี้ครับ
ครับผม
อันนี้คือด้าน ปราบมาร
ครับผมไม่ได้หน้าหลัง
ปราบ ไม่ใช่หน้าหลังไปตะแยงทะแยงครับ
ทะแยง
ทะแยง
ครับผม
อันนี้คือปราบมารก็จะมีทะแยงแบบนี้อีกอย่างก็คือด้านเมตตามหานิยม
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับกลุ่มจับพลังที่อาจารย์รู้จักมีเยอะไหม
ก็มีเยอะครับ ลูกศิษย์ลูกหาผมก็มีแต่ไม่ได้เชิญมาด้วยแต่ว่า พรุ่งนี้ก็จะมีอาจารย์ผู้ดิตแต่ก็มีบางคนที่ยัง มีโทรมาคุยกันหลายๆด้านในเรื่องของพลังงาน หลายคนก็เชื่อเรา
ครับ
เชื่อเพราะว่าเขาก็สัมผัสได้เวลาเรา ตรวจสอบ พระ
ครับ
ในกลุ่มของผู้มีญาณ
ครับ
เขาคุยกันไม่ยากครับ
ครับ ในกลุ่มของผู้มีญาณ
มีญาณ
พี่กาดในที่ทำงานพี่บอกว่า ไอ้ครบแล้ว มีไหม
ยังไงนะครับ
เขาบอกว่าจับพลังแล้วที่ทำงานจะครบไหม
มีครับมี
ฮะ
ไม่โค้ชธรรมดามาขอพระเยอะ
<laughs>
<laughs> มาขอพระพวก
ใครบอกว่า เป็นภาระของลูกเป็นภาระเขามาขอพระเยอะกันมาก
ไม่มี มาขอเขามีมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องจับพลังเขาก็ถามว่าทำไมอ่ะเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มีในตัวเขาอ่ะ
อ่า
ผมว่าจิตเราไม่เสถียร
ครับ
จิตเราถ้าหลักเขาเป็นคนนั่งสมาธิ
ครับ
เขาจะนั่งได้สักแป๊บนึงเขาจับพลังพัดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดละ
ครับผม จับพลังแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
เขามาถามว่าพี่วิปัสสนาแบบไหนก็มาถามผมนะ ผมก็สอน หลักของพระพุทธเจ้า
ครับผม
หลักวิปัสสนาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตาเห็นความไม่เที่ยง
หลักความไม่เที่ยง
ของคนตาหูจมูกลิ้นกายใจครับแล้วก็ภาวนาจิต อยู่ตลอดเวลาครับพี่ ต้องเรียนก่อน
นี่ ต้องเรียนก่อน
ต้องเรียนก่อนถ้าเราพูดไปไม่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเรียนก่อนจะเรียนคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษต้องมีพื้นฐานก่อน ต้องมีเบสิกก่อน
จับพลังนี่ต้องเรียนเลยเหรอ
ต้องเรียนสิครับ ผมก็พระที่โทรมาหาผมท่านก็บ่นมาเป็น10-20 ปีให้บอกจับยังไงท่านนั่งสมาธิไม่รู้อะไรยังจับไม่ได้เลยท่านบอก
ครับ อันนี้ครับเป็นศาสตร์ที่ เราเข้าผมยังเข้าไม่ถึงนะครับแต่ผมชอบดู เพราะว่าพระองค์ไหนจับพลังไม่ขึ้นก็ใจเสียเหมือนกัน
ก็พระที่มาอยู่กับผมเนี่ยเพราะบารมีคือที่เราฟอกจิตอะจิตเราบริสุทธิ์สองสิ่งอย่างมาหาเราหมดเลยครับ
ครับ
ผมมีให้โชว์อีกเยอะนะฮะแต่ตอนนี้ผมเอาแค่นี้ไว้ก่อน
ครับผม
ทั้งพระบูชาทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหลายๆหม้อหลายๆไหมีเยอะที่จะมาให้ชม นะครับเนาะแต่บางสิ่งบางอย่างเราแค่ให้พอหอมปากหอมคอกันก่อน
พี่การมีโรงงานหรือเปล่ามีเยอะๆอย่างนี้
ก็ผมก็ท้าให้ไปพิสูจน์นะให้คนเช่าแบบถูกๆให้ไปพิสูจน์กันหลายคน
ครับ
เพราะว่าพระที่ผมเนี่ยคนปรามาสผมนะผมก็หักไม่ใช่ว่าหักพระที่ผมมีหักก็มี อันไหนเนื้อว่าน
พระที่มาหักก็มี
มีนี่เป็นเนื้อว่านชัดเจนเนื้อดินผสมว่านก็มี
ครับผม
เนื้อที่เป็นหินเลยก็มี
กรีดกระจกได้ทุกอันเหรอ
ไม่ทุกอันเพราะว่าเป็นเนื้อว่านเนี่ยเนื้อเขาจะอ่อนหนุกนุ่ม
ครับ
ไม่สามารถที่จะกรีดแต่ว่าแข็งไม่แข็ง
จะมีเป็นบางเนื้อก็แค่แข็งก็กรีดได้ครับ
บางเนื้อ อัน
ครับ
นี้เป็นเนื้อว่านแล้วก็ไม่มีขี้สนิมไม่มีอะไรก่อเลยเขาเป็นว่าน
ครับผม
ล้างจะสะอาด หลุดจดเลยแต่แข็งมาก
ครับผม
แต่ถ้าเนื้อหินผสมว่านเนี่ยเนื้อว่านอยู่ข้างนอกเนื้อหินอยู่ข้างในเนื้อดินนะ
ครับผม
ครับ
เนี่ยผมก็เคยถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กมีคนสงสัยผมถ่ายให้ดูเลย
ครับผม
ก็ท้าพิสูจน์ก็ให้คนชอบบูชาผมไปแต่ส่วนมากตอบรับมาดีมาก เขาบอกว่าโอ้พระสวยมาก
ผลตอบรับดีมาก
ดีมากครับ
ดีมากเพราะว่าหลายๆท่านแม้แต่ พระสายปฏิบัตินี่ท่าน บอกว่าท่านอธิษฐานจิตมาเลยครับอยากจะได้ พระ
อธิษฐานจิตมาเลย
อธิษฐานจิตมาเลยครับ
แล้วบอกว่าอยากจะได้
อยากจะได้
ครับ
แล้วก็มาแล้วท่านก็ได้ท่านก็ดีใจมากที่ ติดต่อเราได้พูดง่ายๆโทรบางทีโทรหลายสายโทรไม่รับ
ครับผม เขาติดต่อไม่ได้
เขาติดต่อไม่ได้เพราะว่าสายเวลาบางทีก็คือเขาโทรพร้อมกันนะครับรับไม่ทันก็คุยไม่ทัน
ครับ ครับ
ก็พอท่านติดต่อได้ท่านก็บอกว่าดีใจมากเพราะว่าอธิษฐานจิตมา อยากจะได้
ครับผม
ก็เพิ่งส่งพระถึงท่านท่านก็บอกว่า ดีใจเดี๋ยวท่านบอกเพราะว่าผมก็ ส่งไป ร่วม ถวายท่านไปด้วยท่านก็บอกว่าจะให้เขาเช่าบูชาถ้าใครทำบุญที่วัดองค์ละ ถ้าล้านหนึ่งก็จะถวายพระรอดให้องค์หนึ่ง ท่านก็จะพูดประมาณนี้
ท่านจะ คือนี่เป็นพระที่เราช่วยทำบุญวัดไป
ใช่ครับ
ครับแล้วอาจารย์มีพระมาขอเยอะไหม
ก็มีบ้างครับแต่ท่านก็บูชาไปด้วยแล้วเราก็ถวายท่านไปด้วยทำบุญ คือทำคู่กันนะครับ
ทั้งถวาย
ทั้งถวายครับ
ทั้งให้ทั้งแบบว่าท่านก็ไม่เอาเปรียบเรา
ทั้ง ใช่ครับ
ท่านก็บูชาเราไปด้วย
ท่านก็บูชาเราไปด้วย
ครับ
ครับ
ท่านก็ซื้อไปด้วย
ท่านก็ซื้อไปด้วย
ครับผม
เราก็ถวายท่านไปด้วย
ถวายเพื่อให้ท่านไปสร้าง
เพื่อให้ท่านเป็นสร้างครับ
สาธารณประโยชน์ให้เกิดกับวัดกับวา
ใช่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 ครับ
ใครมาเช่าบูชาพระเราไปก็ท่านเอาเงินไปสร้างวัด
ของเราไม่ถือว่าเราไม่ได้ว่าเป็นพาณิชย์เราทำบุญไปด้วยคือพระที่เราออกไปเนี่ยเราไม่ได้ ไปปล่อยเช่าแพง
ครับ
เราไปให้จับต้องได้จริงๆ
เขาบอกว่า
ราคา
เก๊แท้ของแต่ละสมาคมอาจารย์ไปตัดสินแต่หลายครั้งนี้เหมือนกันไหม
เช่า
แต่ละที่เล่นพระเหมือนกันไหม
ก็อาจจะไม่เหมือน
ครับ
อาจจะไม่เหมือนทุกคนนะไม่เหมือน
ครับ
อย่างเอาของพระคนหนึ่งไปหาอีกคนหนึ่งก็อาจจะ ไป พูดง่ายๆบางทีประกวดที่นี่ติดรางวัลที่หนึ่งบางทีไปอีกที่หนึ่งก็อาจจะไม่ผ่านก็ได้ครับก็เป็นเรื่องปกติครับ
ครับ
ทุกที่ครับไม่ใช่ว่า ไม่ได้พูดเอาใจตัวเองทุกที่
ทุกที่
ทุกที่แม้แต่พระที่ราคาเป็นล้านๆก็ อาจจะไปกวดไปอีกที่หนึ่งไม่ผ่านก็ได้
ครับผม นี่นะครับใครอยากได้พระอุปคุตในรังของ อาจารย์นิรันดร์ศรีเงินนะครับติดต่อได้ที่ 6064642
5397
เป็นไอเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ
เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับอธิษฐานจิตมาใค
กำลังสวยนะครับ องค์กำลังสวยองค์ไม่เล็กไม่ใหญ่
รมีบุญบารมีใครมีของใครก็เอามา
พอรอดเลย องค์กำลังสวยนะ
เอาไป
องค์กำลังสวย
นี่นะครับ
ใครเป็นเจ้าของก็มาเอาไปนะครับ
เป็นเนื้อหินเลยครับเนื้อเป็นหินเลยนะครับบอกให้ก่อน
ของดีครับรับรองเป็นของดีแน่นอน
เนื้อเป็นหินเลยครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณอาจารย์นิรันดร์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ